สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่อ้อยจะมาสรุปเรตติ้งสุดปังประจำสัปดาห์ที่ผ่านมาให้ฟังกันนะคะว่าเรื่องไหนปังสุดสำหรับช่อง สาม ช่อง เจ็ด และก็ช่องวัน สามสิบเอ็ด เรามาชมกันค่ะ สำหรับละครหลังข่าวค่ะเรามาเริ่มจากละครที่ออกอากาศวันจันทร์อังคารก่อนแล้วกันค่ะ ช่อง เจ็ด เป็นละครรีรันเรื่องโซ่เวรีค่ะสัปดาห์ที่ผ่านมาเสนอไปตอนที่ สิบสาม และ สิบสี่ ค่ะได้เรตติ้งอยู่ที่ สี่จุดศูนย์ และก็ สี่จุดสี่ ค่ะสำหรับละครรีรันเรื่องโซ่เวรีก็เหลืออีกเพียงแค่ สาม ตอนก็จะจบแล้วนะคะโดยเรื่องที่จะมาออกอากาศต่อก็เป็นละครชุดใหม่เรื่องรางรักพรางใจค่ะนำแสดงโดยโดนัทภัทรพลแล้วก็ปูเป้เกษรินค่ะโดยจะเริ่มตอนแรกคืนวันอังคารที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนี้นะคะแฟนๆของโดนัทแล้วก็น้องปูเป้ก็รอติดตามชมกันได้ค่ะในขณะที่ช่อง สาม ละครเรื่อง help me คุณผีช่วยด้วยค่ะสัปดาห์ที่ผ่านมาเสนอไปตอนที่ หก และ เจ็ด ค่ะได้เรตติ้งอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด และก็ หนึ่งจุดแปด ค่ะส่วนทางช่องวัน สามสิบเอ็ด เป็นละครเรื่องพระจันทร์แดงค่ะสำหรับสัปดาห์ที่ผ่านมาเสนอตอนที่ สาม และ สี่ ได้เรตติ้งอยู่ที่ หนึ่งจุดหก และก็ หนึ่งจุดเจ็ด ค่ะ สำหรับละครที่ออกอากาศวันพุธพฤหัสค่ะ ช่อง เจ็ด เป็นละครเรื่องจากศัตรูสู่หัวใจรีรันค่ะสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะเสนอไปตอนที่ สิบห้า และ สิบหก ค่ะได้เรตติ้งอยู่ที่ สองจุดเก้า และก็ สามจุดหนึ่ง ค่ะสำหรับเรื่องจากศัตรูสู่หัวใจเนี่ยก็เหลืออีกเพียงแค่ สาม ตอนสุดท้ายก็จะจบอีกแล้วเช่นเดียวกันค่ะและเรื่องที่จะมาออกอากาศต่อก็คือละครเรื่องปล้นลอยฟ้าค่ะโดยจะเริ่มตอนแรกคือวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้ค่ะนำแสดงโดยคู่พระนางใหม่ฟิล์มกัญญากฤษและก็มิ้นท์บารมิตาค่ะแฟนๆคาบูก็อย่าพลาดติดตามชมกันได้นะคะ ในส่วนช่อง สาม ละครเรื่องเกมล่าทรชนนะคะสำหรับสัปดาห์ที่ผ่านมาเสนอตอนที่ สี่ และ ห้า ค่ะได้เรตติ้งอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า และก็ หนึ่งจุดเจ็ด ค่ะในขณะที่ช่องวัน สามสิบเอ็ด เป็นละครเรื่องกระเช้าสีดาค่ะสัปดาห์ที่ผ่านมาเสนอไปตอนที่ สิบสาม และ สิบสี่ แล้วนะคะเรตติ้งเพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ ห้าจุดสาม และก็ ห้าจุดสอง ค่ะและสำหรับละครเรื่องกระเช้าสีดาก็เหลืออีกเพียงแค่ สอง ตอนสุดท้ายก็จะจบในวันพฤหัสบดีนี้แล้วนะคะโดยเรื่องที่จะมาออกอากาศต่อเป็นละครชุดใหม่เรื่องวิมานทรายค่ะนำแสดงโดยเจเจพิพัฒน์แล้วก็เอสเธอร์สุปรีลาค่ะโดยจะเริ่มตอนแรกคือวันพุธที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนี้เวลา สองทุ่มครึ่งแฟนๆละครช่องวันก็ติดตามชมกันได้นะคะ เรามาชมละครที่ออกอากาศวันศุกร์เสาร์และอาทิตย์กันบ้างค่ะ ช่อง เจ็ด ค่ะละครเรื่องพริกกับเกลือค่ะสัปดาห์ที่ผ่านมาเสนอตอนที่ สอง สาม และ สี่ ค่ะเรตติ้งขยับขึ้นมาอยู่ที่ สี่จุดศูนย์ แล้วก็ตามด้วย สามจุดสี่ แล้วก็ สามจุดห้า ค่ะ ส่วนทางช่อง สาม เป็นละครรีรันเรื่องทุ่งเสน่หานะคะออกอากาศเป็นตอนที่ สิบห้า สิบหก และ สิบเจ็ด เรตติ้งขึ้นมาเช่นกันค่ะอยู่ที่ สามจุดหนึ่ง สามจุดสี่ แล้วก็ สามจุดหก ค่ะ และสำหรับละครเรื่องทุ่งเสน่หาก็เหลืออีกเพียงแค่ตอนเดียวก็จะจบในวันศุกร์นี้แล้ว ส่วนเรื่องที่จะมาออกอากาศต่อก็คือละครเรื่องกะรัตรักนะคะ เป็นการนำแสดงของแอนทองประสมแล้วก็เจมส์ จิรายุค่ะ โดยเริ่มตอนแรกในวันเสาร์ที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนนี้ แฟนๆละครช่อง สาม ก็ติดตามชมกันได้นะคะ เรามาชมละครเย็นก่อนข่าวช่วงเวลา สิบเก้านาฬิกากันบ้างค่ะ ช่อง เจ็ด นะคะ เป็นละครเรื่องธิดาวานรค่ะ สัปดาห์ที่ผ่านมาเสนอตอนที่ สิบสี่ถึงสิบแปด นะคะ เรตติ้งทั้งสัปดาห์สูงสุดที่ ห้าจุดสี่ ในตอนที่ สิบเจ็ด เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาค่ะ ส่วนทางช่อง สาม ละครเรื่องนางฟ้าอสูรนะคะ ในสัปดาห์ที่ผ่านมาเสนอตอนที่ สิบห้าถึงสิบเก้า ได้เรตติ้งสูงสุดอยู่ที่ ห้าจุดสาม ในตอนที่ สิบเก้า เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาค่ะ ในขณะที่ช่องวัน สามสิบเอ็ด นะคะ ละครเรื่องภูผาผีคุ้ม ได้เรตติ้งตอนที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ เรตติ้งสูงสุดอยู่ที่ สี่จุดสอง ในตอนที่ สิบเก้า เมื่อวันพุธที่ผ่านมาค่ะ เรามาสรุปเรตติ้งประจำสัปดาห์เรื่องไหนปังสุดค่ะ สำหรับละครหลังข่าวประจำวันที่ แปดถึงสิบสี่ พฤศจิกายนค่ะ อันดับที่ สาม ค่ะ เข้ามาใหม่ในสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์แรกก็คือละครเรื่องพริกกับเกลือค่ะ ออกอากาศทางช่อง เจ็ด ได้เรตติ้ง สี่จุดศูนย์ ในตอนที่ สอง ค่ะ อันดับที่ สอง ค่ะ ขึ้นจาก สาม เมื่อสัปดาห์ที่แล้วมาอยู่อันดับที่ สอง ในสัปดาห์ล่าสุดนั่นก็คือละครเรื่องโซ่เวรีรีรันค่ะ ออกอากาศทางช่อง เจ็ด ได้เรตติ้งสูงสุดที่ สี่จุดสี่ ในตอนที่ สิบสี่ ค่ะ และอันดับที่ หนึ่ง นะคะ ขึ้นจาก สอง เมื่อสัปดาห์ที่แล้วมาอยู่อันดับที่ หนึ่ง ในสัปดาห์ล่าสุดนั่นก็คือละครเรื่องกระเช้าสีดาค่ะ ออกอากาศทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ด้วยเรตติ้ง ห้าจุดสาม ในตอนที่ สิบสาม ค่ะ เรามาจัดอันดับละครเย็นก่อนข่าวกันบ้างนะคะ อันดับที่ สาม ค่ะ คงที่นะคะก็คือละครเรื่องภูผาผีคุ้ม ออกอากาศทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ได้เรตติ้งสูงสุดอยู่ที่ สี่จุดสอง ในตอนที่ สิบเก้า ค่ะ อันดับที่ สอง ค่ะ คงที่นะคะก็คือละครเรื่องนางฟ้าอสูร ออกอากาศทางช่อง สาม ค่ะ ได้เรตติ้งสูงสุดอยู่ที่ ห้าจุดสาม ในตอนที่ สิบเก้า ค่ะ และอันดับที่ หนึ่ง นะคะ คงที่เช่นเดียวกันค่ะ ก็คือละครเรื่องธิดาวานรค่ะ ออกอากาศทางช่อง เจ็ด ได้เรตติ้งสูงสุดอยู่ที่ ห้าจุดสี่ ในตอนที่ สิบเจ็ด ค่ะ และนี่ก็เป็นเรตติ้งสุดปังประจำสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ ไม่ทราบว่าตรงใจคุณผู้ชมบ้างไหมคะ ชอบเรื่องไหนมีความสุขกับการชมเรื่องอะไรก็คอมเมนต์พูดคุยกันมาได้นะคะ ชมแล้วไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ คุณจะได้ไม่พลาดในการชมคลิปแรกก่อนใครค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ